แกะรอยขายตรงไทย AVON ผู้บุกเบิกยุคแรก ในปีพุทธศักราช 2429 เดวิด แมคคอนเนล เซลแมนผู้ขายสินค้าตามบ้าน ได้ค้นพบความจริงว่า ตัวอย่างน้ำหอมที่ลูกค้าผู้หญิงทดลองใช้เป็นที่นิยมมากกว่าหนังสือที่เขาเสนอขาย จึงได้ก่อตั้งบริษัทแคลิฟอร์เนียเพอร์ฟูมขึ้นในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และในเวลาต่อมาบริษัทได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท AVON Product ในปีพุทธศักราช 2482 โดยเขาต้องการยกย่องสรรเสริญนักประพันธ์ที่ชื่อว่าวิลเลียมเชคสเปียร์ในบทประพันธ์ที่เขาชื่นชอบในเรื่อง Stratford upon Avon คุณ PFP LB แห่งวินเชสเตอร์ รัฐนิวแฮมเชียร์สหรัฐอเมริกา เป็นผู้บุกเบิกระบบการขายตรงของ AVON ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในโลกปัจจุบัน เธอได้เป็นสมาชิกคนแรกของบริษัท เมื่อแมคคอนเนลจ้างเธอให้ขายน้ำหอม Little Dot Perfume แก่เพื่อนและเพื่อนบ้านของเธอ เธอได้รับสมัครผู้หญิงอีกมากมายให้ทำหน้าที่แบบเดียวกัน และได้ขยายอาณาเขตของธุรกิจออกไปครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด นับว่าได้สร้างกลุ่มนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงถือได้ว่า AVON เป็นบริษัทขายตรงรายแรกในด้านผลิตภัณฑ์ด้านความงาม และเป็นต้นแบบของการขายตรงแบบชั้นเดียว หรือที่เรียกว่า Single Level Marketing หรือ SLM ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ